สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Hello I have a rat. Yeah, speak Thai หนู Speak English rat. I have หนู I eat very much. I like eat rat very much. นี่มี rat ด้วยนะคะ มีหนูนะจ๊ะ หางยาวๆนะคะ นี่มาปิ้งกัน ปิ้งไหนไหนตะแกรงนะมาปิ้งมาปิ้งไหนตะแกรงอย่าพิ้วเปิดแกรง
เก่งอยู่ไหนจ๊ะ
โอ้วันนี้เรามีหนูมาปิ้งนะคะ
โอ้โห สอง
มีหนู
หนูนี้ได้มาจากไหนจ๊ะ
ตัว
หนูได้มาจากทุ่งนาค่ะ
โอ้ตัวเบอร์เริ่มเลยนะคะพี่พี่
ไปหาเองเลยเหรอคะ
ซื้อมาค่ะ <laughs> ซื้อมาค่ะ วันนี้เรามีหนูนะคะ หนูนานะคะ หนูนานะคะ มาปิ้งนะ นี
สีสุ
่
โอ้โห
ก โอ้โห
พี่ชุออกไป
ตัวเบอร์เริ่มเลย
I like red. I like red. I eat red. I like eat red very much.
แรดแรด
และ
Oh, sorry, I'm sorry.
big
I like eat red. I like eat red very much. Oh, yummy, yummy.
นี่จ้า ปิ้งหนูกันนะจ้าวันนี้
Yeah.
ภาษาอังกฤษแรด
ไม่โรยเกลือเหรอผู้หญิง
โรยแล้ว
ภาษาไทยหนูจ้า
เอ๊ะหนูนี่ดื้อจังเลยอ่ะ โอ้ย
โอ้โห
ไฟเยอะมากเลยไม่ได้เลยตัวนี้พี่อิ๋ว
แรง
เคาะเลย ทุบทุบเอาไม้มาทุบให้หน่อย เอาไม่กินลูกกับแม่ไม่รู้ ไฟรุนแรง
โอ้ บักห้านี่แม่
ไฟล่ะ
ไอ้นี่น่ะไอ้จอบน่ะ
มันเอาหางบอก
โอ้ก็สะบัด
โอเค โอ้ยระวังเหยียบไฟเด้อ <laughs> เอา ย่
ย่างหนู
ย่างหนูนะคะ วันนี้เรามีเมนูย่างหนูนะคะ หนูนาค่ะ เป็นหนูนาค่ะ ได้มาจากทุ่งนานะคะ เดี๋ยวมาย่างกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
สองตัวนะจ๊ะสุด
ย่างหนูแซ่บๆจ้าแซ่บๆไปจ้า อร่อยมากจ้า You see, you know,
ELEPHANT.
he is มหาเฮง nickname มหาเฮง okay, you know, understand?
Yes.
Yeah.
Okay.
โอเค นู่น นู่น
He like banana. She like banana. She like mango. She like
Mango.
fruit. Everything. Okay. เออ นี่
เออมา
เออ โอเค she like มากเลย
โอ้โห หนูตัวเบอเริ่มเลยจ้า very big.
Very big, very big.
Big big big.
Yeah.
Big.
ย่างอันนี้ก่อนบอ เอาที่จริงย่างตัวนี้ก่อนเนาะ
ว้าว
โอ้โห
Yeah. Yeah. หนูอย่าดื้อได้ไหมจ๋า
ตัวใหญ่มากเลยค่ะพี่พี่
อันนี้ก็หัวแหวะไปเลยจ้า
แฮม very big.
I like
อะไร
yummy yummy yummy.
Yummy.
Yeah, yummy yummy นะเปอ
เรากินเลย yummy นะจ๊ะ
เดี๋ยวจ้าแตงโมไม่กินเลยลูกนึงครึ่งนึงลูกอย่าปิ้ว อย่าปิ้วเอาแตงโมไม่กินเลยอย่าปิ้ว โอ้ย my god.
หิวน้ำนะ
เดี๋ยวปิว
ก็หาย
เดี๋ยวปิว
ว้าว
โอ้โห พี่มหาเฮง
ไม่แม่มี mango
หนึ่งก็
แม่มีแตงโมกาเนี่ย
อืม
อืม
ลองกินด้วยได้ไหมคะ
อืม บาดาย
ไม่ได้
อืม
yummy yummy
yummy yummy อืม yeah อืม
yummy yummy
อืม yeah
ตอนนี้เราบอกทิ้งเนาะ
โอ้มหาเฮงก็อีสเหมือนกันนะจ๊ะ
อืม yummy
อืม เป็นอะไร
อืม
อืมอร่อยมาก
อืม
แซ่บ
อะไรแห้งอะไร
โอ
อืม้
พี่มหาเฮงก็แย่งนะคะ
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โอ้ โอ้เป๊ะมุมัด
เป็นอะไรใจเย็นด้วย
ยิงอ่ะ
มันอิ่ม
มูนะ
มันอิ่ม
อืม อืมเป็นอะไร
หนูใหม่แล้ว ไม่จริงๆมันไหมเอาออกก่อน ไอ้สอง ซื้องานก่อนมา มานะ อย่า อย่า เอ็งนั่งลงสิเราเนยกล้องขึ้น อืม อืม
อื้อหือ ม่วน
อืม
เนโบ
อืม
โอ้
แตงโม
อืม อืม หลำเอ
ยัมมี่
อืม
อืมอืม โอ้โห โอ้โอ้
อืม หลำเบือ
แห้งก็ตัดเจแล้วจริง
พอแล้ว
ใส่บื้อใส่บื้อแห้ง
พอแล้ว
พอเหนื่อยแล้วอิ่มด้วย กูไม่กินหนูแล้วกูอิ่มแตงโม
ไปจ้าได้ไปแล้ว